Liu Jia Kun เอาซากอาคารแผ่นดินไหวมาทำเป็นอิฐใหม่นะคะ ผลงานนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผลงานของผู้ชนะ Pritzker Prize ในปี 2025 นี้ ซึ่ง Pritzker Prize เนี่ยในสถาปัตย์เนี่ยเป็นเหมือนรางวัลโนเบลของสถาปัตย์เลยค่ะ คุณ Liu Jia Kun เนี่ยก็คือเป็นคนจีนที่เกิดในเมืองเฉิงตู แล้วผลงานของเขาเนี่ยก็น่าสนใจมากๆ อย่างเช่น ผลงานใน West Village ในเมืองเฉิงตูเนี่ยเป็นคอนเซปต์ของเมืองในเมืองนะคะ เป็นเมืองที่แบบว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆในกลางเมืองเฉิงตู ซึ่งออกแบบให้คนรอบๆเนี่ยมีความสุข แล้วก็มาใช้พื้นที่สาธารณะได้อย่างดีเลยนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นการออกแบบที่เวอร์วังอลังการมากนะคะ ข้างในเนี่ยมีสวน มีที่ดูหนัง มีสนามฟุตบอล มีสนามบาส แล้วก็มีที่วิ่งนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่ให้คนมา relax มีร้านค้า แล้วก็ใกล้กับที่อยู่อาศัยของคนด้วยค่ะ ซึ่งผลงานของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ แล้วก็แต่ว่าก็ยังคงภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าเน้นในเรื่องของเอามนุษย์เป็นหลักค่ะ ก็คือว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถใช้พื้นที่นี้ได้อย่างไรนะคะ แล้วพี่ก็เลยแบบว่า เอ้ย คนนี้เขามีประวัติมาเป็นยังไงนะคะ จริงๆ แล้ว Liu Jia Kun เนี่ยคือเขาเกิดก่อน Cultural Revolution ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็เขาจบมาจากมหาวิทยาลัยฉงชิ่ง Institute of Architecture and Engineering นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นฉงชิ่ง University ค่ะ ถ้าคนที่สนใจไปเรียน Architect ที่ประเทศจีนนะคะ มีมหาลัยมาฝากน้องๆกันค่ะ เอาเป็น QS Ranking ของโลกในด้าน Architect นะคะ อันดับ 7 ของโลกนะคะ จะเป็นมหาวิทยาลัยชิงหวาค่ะ อันดับ 11 ของโลกนะคะ จะเป็นถงจี้ University อันดับที่ 22 ของโลกนะคะ จะเป็นมหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะ ฉงชิ่ง University ที่เมื่อกี้พี่พูดไปเนี่ยก็จะอยู่อันดับที่ 51ถึง100 ของโลกในด้าน Architect นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย